กราบสบายดีพี่น้องทางช่องบาตะพิกันตา Channel คือเก่าคือเดิมมื้อนี้สบายดีทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านอ่ามื้อนี้ก็เฮาสิมาอัปเดตเนาะก็คือเฮาได้ถ่ายคลิปเมื่อก่อนนั้นโตที่ว่าอ่าพ่อลุงเฮาเนาะคนพิการเฮาสานกระตาพี่น้องเออสานกระตาด้วยสายยางเนาะ
ฉีก
อืมก็หลังจากที่ลงคลิปมื้อนั้นเนาะก็ถือว่าหลายมื้อเติบแล้วมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งว่ากระตาเฮาฮอดขั้นใดแล้วเนาะเออว่าแล้วหรือบ่หรือว่ายังเนาะเออเป็นจังไดก็ติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะทุกคนเนาะเออไปไปเบิ่งกันเลยเด้อทุกคนได้ลุง
อ่า
สบายดีเองมื้อนี้
เออเขาก็ว่า
<laughs> ได้จักมือแล้วก็ตาจ้ะเนี่ย
อ่าสองเมื่อไรบริการนะ
<laughs> บ่ได้สามสองมือเลย
เออ
โอ้ยข้ายังเมา
หาเรียกมาเอง
โอ้เดี๋ยวเอาเมาฉันดอกอ่าโธ่จะเบิ่งคักๆโดนี่ทุกคน
เอาเรียกตัวเองโอ้
โอ้กระตายังใหญ่กระเดียกกระดอนี่
เดี๋ยวแต่แต่มันไปไว้แล้วที่มาไปมา
ฮะ สิก่อขึ้นได้อีบ่มันสิบ่อ่อนบ่
ก็นั่นแหละ
ยันมันย่วยนะว่ะ
แต่มันจะเป็นเส้นอ่อนแหละโคตรอ่อนโคตร
เอ้อ บักใหญ่ๆนี่ทุกคน
มันใหญ่ใครอยู่
ใส่คนหน่อยพุ่นแล้วนี่
เออถ้าปูเล็กน้อยเอา
<laughs> เออเด้
แล้วเราไม่ได้ผมไม่ใช่
ผมเฮาซ้อนขึ้นเออซานขึ้นสุดนี่เลยบ่
บ่ห้าสิบเซนอยู่
ห้าสิบเซนอันนี้ก็ได้แล้วประมาณเช้าเนาะ
เออ
เช้าเซนแล้วนี่เออแล้วก็ทบลงมานี่อันนี้เนาะ
เออมันห้าสิบเราไปกดลงม้วน
เออเออใหญ่อยู่ได้อทุกคน
เนี่ยเราเป็นไปไม่ได้ละ
เอ้ <laughs> โอ้
รอก่อนมันมันเบี้ยวนะมันมัน
โหสี่ห้ามือเลยนี่เนาะ
เออของบริษัท
โอ้คันเออมันยากนำตัดอันนี้แหละตัดสายยางนี่เนาะกับสายยางเฮาบ่พอแน่กำลังซื้อมาใหม่ทุกคนเออคิดว่ามันสิพอตอนนั้นแล้วนี่มันบ่พอมันขาดก็เลยหยุดไปสองมื้อเพิ่นเฮ็ดเวียกอื่นซะเออบ่ได้เฮ็ดเวียกแต่สั่นกระตานวดแน่
นะ
เออนั่งเล่นซุ่มกันแน่เพิ่นว่าเด้เบิ่งเบิ่งทางในทางในใส่ยังได้ทางในนี่โอ้นี่เด้คัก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 
นี่ ท่าน
นี่ล่ะทุกคน อัปเดตกระตา <laughs>
เป็นบ่เป็น
เพิ่นเว้าในคลิปก่อนว่าห้ามื้อสองมื้อครึ่งแล้ว อันนี้หกมื้อแหละ <laughs>
อันนี้ไปทำไมวะ
กับตัวแต่เราแหน่
เออ
อ่าอันนี้ฮะก็เฮ็ดวังเมื่อวานนี่เด้นี่ ได้เกือบครึ่งแล้วนี่
เนี่ยเออ
มันก็คลิปไลฟ์สดนี่นี่
อัดคลิปนี่แหละ
เอออัดคลิปนี่
เออ บ่เป็นหยัง เออว่าความจริงหั่นสองมือครึ่งก็แล้วอีหลี เพราะว่าเราไป แหน่สายยางเพิ่นนี่บ่พอเพิ่นว่า สั่งเพิ่นเอามาใหม่
เนื่องจากขนาดมันใหญ่
แม่น
สายยาง
เออ
ต้องเพิ่มสายยาง
แม่นแล้วเพิ่นก็เลยได้พักสองมื้อเพิ่นว่าบ่ได้สาน สานแต่มื้อเดียวหนึ่งได้นี่ได้มื้อมื้อหนึ่งมื้อ
แนวใดก็ฮุบเนาะลุง แม่นบ่
โอ้ยอ่อน
เออ
นั่นแล้วยังว่าเฮ็ดได้ก็ฮุบมีแต่ว่าแนวเดียวที่จะบ่ฮุบเอาเหล็กมาขึงเหล็กลวด
เออสิแม่น
ตัวได้หุบปากมันนี่
เออโกโกเขาหมดนั่นแหละ
เออ
ตัวตั้งนะ
แล้วมันใหญ่เกินพุ่นเนาะ
บ่มันขึ้นกับสายยางนี่
เออ
สายยางมัน
เรื่อยนะมัน
มันโกบเข่าเนาะ
คล้ายๆคือหวดนะข้าวสารหวด
เออเออเออ
แล้วเขาดึงกะกักมันเขา ตัดเส้น
โอ้ยกะยามันแล้ว
คือลวดอันนั้นเด้ลวดตัว
นี่ลวดในช้างบ่ได้ป่ะ
ฮะ
ลวดหน่อยช้างฮะ
ว่าว่าจะ
บ่ลวดตัวนั้นมันบ่บ่อันนั้นได้ลวดกลมซ้ำนี่แหละซ้ำไม้
ว่าเรา
อันนั้นก็เครื่องอันนี้ไม้
เอ
กั้งอะนะ
อย่องกังอ่ะ
อ่า
แบบมันน่ะเนาะ
ขนาดนั้นเออ เอามาสอดใส่แล้วก็ อ่า
บัดนี้ใช้ย่างนี่มาพอแล้วติบัดนี้ บ่ลุง
เออก็
พอแล้วเนาะ
มาแต่มันจะได้เห็นบ่
เออ
ขึ้นจักเส้นละยี่สิบเส้นเหรอ
เออเช้าแล้วเด้นี่
แต่ครับว่าฮอดสิฮอดสามสิบหรือว่าจ๊ะ
ขึ้นเช้าแล้ว เออจะนักก็แล้วแล้วบ่ดนก็แล้ว เอากำลังตีให้อีกในสองมือไป
เออ
ยังไหนพอยังบ่ทันจับ <laughs> ยังบ่ทันได้จับคนจักจ้อยดอก
<laughs>
ก็จับคอแห้ง
โอเคฮอดก็ ลุกลงอีก
อ่าบางเทื่อเพิ่นไปเวียกก็พักก่อน
เราโอเค
เพราะว่าใส่ลวดนี่ใส่ ใส่ สองขัน สองเส้น อ๋อ
อ๋อ ก็
ให้สายเป็นแฟนไปเลยแบบโอ้
เออ
เรือจะไปจอดกันมันหลายพวก สายเป็นแฟนน้อยก็จอดกัน
อ๋อ คันซานตัวหน่อยนี่โอ้ยมันมันมันบ่โกบเขาในนี้แล้วเนาะ
พอแล้วมัน
อ่าอันนี้
ไปตั้งจุดบ่แหละ
มันใหญ่เกินโพ
มันก็หาสารเขาไว้
ด ผู้
เนี่ยตักตัวยาตัวอะไร
เด็กน้อยเอาเขาสองคนพู้นแหล้ว
เพื่อ
เอากระตุนเขาเนาะ
สาม
<laughs>
เขานอนกันยังไง
เออ
วานนี่พลาดพุดมาวานนี่ โอ้สารนั่นเนาะ
ลามาแล้วเนาะบ้านนี้เนาะ
เออข้าจะนี้
เออเจ้าของคนมานะ
ข้ายิบประเพงย่ออยู่วาน
เออ
มานวดทั้งน้ำจองมือซื้อนั่นมือก่อนก็ไปนวดทั้งนั้นกับเมีย
เอ
เอาหน่อยว่านวดจะพุ่นบ่
เออไปบ่นบัดมามื้อเช้ามายังมานวดทั้งนี้อยู่
อ
เออวานนี่มันมาสิ
โอ้
โอ้ยนวดดีแท้เนาะ
เออ
ที่อะไรจะว่า มายอด
มันก็เกิดขาดเลย
นวดเนี่ยได้ดีตลอด
เออ
แล้วพุ่นแกะตัวนวดมันนุ้ยอีก
นอนน้ำนุ้ย
เออ
มากับเมียกัน
หาใครสนใจกระตางามๆเออสั่งมาได้เด้อพี่น้อง
ฟังเอา อืม
สั่งน้ำแอดมิน
เบอร์โทรนะได้ลุง เบอร์โทรเจ้า
สั่งน้ำแอดมินนี่แหละ
ฟังนั่นแหละ
เออหรือว่าสั่งใน YouTube มาก็ได้เนาะสั่งในแอดมินโอเค
เออ
สั่งมาเลยพี่น้อง
มักขนาดไหน
ฝากเบอร์พร้อมเด้อผู้ใดสนใจ
ซ้ำกระปุ้ยบ่เลย
เออ ซีแอดไปหาเออสิทักสิโทรไปถามคืนเด้อผู้ใดอยากได้ฝากเบอร์ไว้พี่น้อง เออ ส่งทั่วโลก <laughs> ราคาเป็นกันเอง
ส่งส่งถึงที่
เออ
จากยามได้ที่ฮอน <laughs> บอกไปส่งเองเด้
<laughs>
บอกพิกัดเส้นทางว่า
เอ้ย
ครับโทรศัพท์เรียนเจ้ากันว่าด้วยเนาะ
เออ
ตาอย่างก็
ไอ้หลอด
อ่ะเป็นยังไง
สมมติว่าให้ให้เจ้ามีแต่สารอันนี้ บ่ให้นวดได้บ่
ได้แล้วมันข้าง
แต่มีมีเงินให้สินะความหมายว่า
ขี้ข้านเลยแล้วนี่
ขายเอากำไร
นั่งเฮิงหลายคนเมื่อยเนาะ
มันจ้องแล้วบ่เคยนวด
เออ
<laughs> นั่งอยู่แต่บนเขาเนาะ
มาไปนั่งเลยนี่นั่งอยู่ด้วย
บ่คันสานหลายๆคนเนาะ จากสามคนซะ
เออแต่ที่เขา
นั่งเฮ็ดนำกันสินะ
น้อยที่เขาหลาย
ตะกี้ก็หลาย
เออหน่วยงานจากหน่วยงานสานกระตาสิ
ไปวันเลย
สามสี่คนก็
มันก็ได้พัก
พากัน
เออ
ครับคน
แข่งกันอีกหรอก
แน่
ตัวลุงซิงกับสารเป็นหรอ
นั่ง
โอ้สิ่งก็ไว้กันนะ
อ่า
เออ
ยังไว้สิ่ง
ซิงบุญเลิศเนาะ
โอ้ลุงสิงเออ
บุญเลิศ
เออ
ไปอีก
ก่อน
ไปสิ่งไปวันแล้วไว้ไปคนหมู่
อ่า
อืม
คอยผมไปเรียนมาก็ยังไม่ได้ไว้แล้วเขา
สุดเข้ามาใหม่ๆมันไผอันเขานั่งอยู่ในเลยชานกระตานี่ฮะ
นุ้ย
คือจิแมน นั่งอยู่ในเลยได
นุ้ยมีไฟหรอกนั่งในกระตาหรอกกระตาน
เอ้นุ้ย
<laughs> โอ้ยอันนี้ก็ไล่นี่เนาะก่อขึ้นคักๆนี่
พัน
ไอ้หลอดเขานั่งอยู่นี่ก็ห่วย
เออบ่นนเนาะ
<laughs> สิได้เข้าแล้วนี่เนาะ
มัน อันนี้มันสิทำตาเขาอย่างนั้น
<laughs> โอ้
มันเราใครยุ่งบำเขาเลย
สมมติมันสูงเลยท่วมหัวฮะเนาะ เขาสิว่าไม่หยังกระตาน่ะติ่งยุงยิกยุงยิก <laughs> เออ
คือเห็นแต่ตามัน
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่จะทำที่สูงดัง
ทางนี้สูงเลยเด้
อืม
สูงแล้วตอนนี้เบิ่งสูง
อ่า
เด้อ
บัดทางนี้ต่ำ
มันจะทันเอาเข้า
ทางนี้ยังตามนี่เนาะ
มันถ้าตามที่เราว่าลงลงเอาเข้าลง
กระตากระตาพี่น้อง ใช้เครื่องไปตลาดก็ได้
อ่าย่อยๆนะเขาเชื่อโอ้กระตานี่คือเจ้าของเลย
<laughs> เซ่ <laughs> กระตาเซ่ ยามมื้อแรงเลยเซ่เพิ่นนี่
ดูแล้วทาง
เฮ้ย
ดึงออกไปแล้วตั้ง
<laughs> เดียวแล้ว
เออตุกหนึ่งธรรมดา
มีแต่ละมาตุนาอะไรให้
เออ
ซื้อลวดมาให้อีกก่อน
เออ
เราจะเอาไม้มาครอบกรงแล้วว่ะ
เดี๋ยว
ครอบปากนี่แล้วว่า
เออใส่ขอบคือกระด้ง
อืม
ทั้งขอบปากทั้งอันนี้น้ำแล้ว
อืม
เออ
ตัดมันไปแจกแจกลง โอ้
โอ้ ไปที่แล้ว
ตัดกับพอแห้งบนมือหมดแล้ว
ง่าย
เออ
แล้วยังเอาจะออกมานั่นเป็นมือจังมือมือโขกอันนี้นะ
เอาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งซำนี้กันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออ
มือ
เบิ่งบัดตอนแล้วสิเป็นจังใด
ออกมือ
สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง เนาะ กระตานั่นนี่สิไม่สิอัปเดตจักเทื่อ ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง สำบายดีขอบใจหลายๆ
อ๋อคน มาเกี่ยวคน